สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องของวรดาทุกท่านนะคะ วันนี้ก็พบกันอีกเช่นเคยนะคะ เป็นวันศุกร์เนาะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาดูมาชมสินค้าหากท่านอยากได้อะไรก็ทักทายมานะคะท่านอยากได้ผ้าคลุมไหล่ผ้าพันคอหรืออะไรก็มีนะคะ ขอความกรุณานะคะ เมื่อท่านพูดคุยกับวรดาแล้วค่อยพูดคุยต่อนะคะ คุยต่อให้จบแล้วเราก็จะได้ตัดสินใจนะคะ ว่าเราจะทำอะไรต่อไปนะคะ โอเควันนี้ วรดาก็มาพบกับพ่อแม่พี่น้องวันนี้นะคะ เราก็มีเสื้อผ้าจะเป็นผ้าหม้อห้อมนะคะ มายกให้พ่อแม่และผ้าคามเพิ่มเติมนะคะ เพราะว่าคุณแม่กีทอเพิ่งเอามาส่งนะคะ ก็เลยจะมารวบรวมใส่กันนะคะ หากท่านใดสนใจแบบไหนทักทายมาได้ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายมีแท้แน่นอนพร้อมแบ่งปันให้ท่านสุดๆเลยนะคะ สินค้าของวรดาตรงปกนะคะ ไม่โกหกลูกค้านะคะ ชัดเจนนะคะ โอเคปลาร้าบองเกี่ยวบองสุกทุกขั้นตอนของวรดาก็มีนะคะเดี๋ยวจะยกโชว์ให้ท่านนะคะ สินค้าของเรามีหลายราคากันนะคะบองของเราตัวนี้นะคะปลาร้าบองของเรา สมุนไพรรัวๆนะคะ สุกสะอาดทุกอย่างวรดาทำเองนะคะ อันนี้4กระปุก100 บาทนะคะ มีอยู่2แพ็กเกจนะคะ ท่านอยากได้แพ็กเกจนี้ก็ได้ อยากได้แพ็กเกจนี้ก็ได้นะคะ อันนี้เราเอามาโชว์ให้ท่านดู จะมีป้ายวรดานะคะ วรดาก็คือวรดาผ้าคามนี่แหละค่ะ เป็นคนทำเอง มีเผ็ดน้อยกับเผ็ดกลางนะคะ อันนี้คือ100 บาท ค่าส่ง30 บาทเท่านั้นนะคะ หากพ่อแม่พี่น้องต้องการทักมาเลยนะคะ เราพิเศษให้ท่านเลยนะคะ อันนี้ชุดละ4กระปุก100 บาทนะคะ อันนี้เป็นชุดละ3กระปุก100 บาทนะคะ เต็มกระปุกนะคะ100 กรัมเต็มเป๊ะนะคะ อันนี้100 กรัมเต็มเป๊ะนะคะ อันนี้นะคะ อันนี้เผ็ดน้อยนะคะ สติกเกอร์แดงนะคะ อันนี้สติกเกอร์กลมนะคะ3กระปุก100กระปุกเดียว35 บาทนะคะ ขายหน้าร้าน อันนี้เราซื้อเป็นชุดเป็นเซตไปเลย แบ่งให้ลูกให้หลานนะคะ แบ่งไปไม่หกไม่แตกไม่กระแทกไม่ซึมนะคะ วรดาใช้ กระปุกอย่างดีเลยนะคะทำเต็มเปี้ย ราคานี้ก็พิเศษนะคะ อร่อยสุกทุกอย่างทั้งปลาร้าทั้ง เครื่องเคียงนะคะ เครื่องเคียงก็มีข่าตะไคร้ใบมะกรูดหอมแดงนะคะข่าตะไคร้ใบมะกรูดหอมแดงนะคะ รวมกันทุกอย่างนะคะ เป็นสุกทั้งหมดเลยนะคะ อันนี้3กระปุก100นะคะ โอเค แล้วเรามาเซตนี้นะคะ เซตนี้กระปุกละ50 บาท2กระปุก100นะคะ แต่เราจะยกให้ท่าน เซตนี้น้ำหนักเท่ากันเป๊ะแต่ถ้าส่งทางไกลวรดาก็จะเอาตัวนี้ส่งให้นะคะ มีเผ็ดน้อยเผ็ดใหญ่เหมือนกันกระปุกละ50 บาทนะคะร้อยละ30เหมือนกันค่าส่งนะคะร้อยต่อไป10 บาทเท่านั้นนะคะ นี่คือเซตนี้แล้วก็มาเซตนี้นะคะ กระปุกไม่ซึมไม่รั่วเหมือนกัน ปริมาณเท่ากันเลยนะคะ แค่คนละกระปุกคนละอย่างแค่นั้นเองนะคะ50 บาทเหมือนกัน แล้วมากระปุกนี้กระปุกนี้ส่วนมากจะใช้แบบว่าไม่ต้องเดินทางไกลเนาะเอาไปบ้านไปอะไรก็สะดวกแล้วแต่ท่านชอบนะคะชอบเซตไหนมาได้นะคะอันนี้ก็กระปุกละ50 บาทนะคะ รวมนะคะรวม2กระปุก100ท่านอยากเอาเซตไหนวรดาจัดส่งให้เลยนะคะแต่ถ้าส่งทางไกลเน้นตัวนี้ตกไม่แตกกระแทกไม่ซึมนะคะแล้วก็มีกระปุกละ100แล้วก็กระปุกละครึ่งกิโล100 330 กรัมเต็มเป๊ะ ครึ่งกิโล150 1กิโล300ค่าส่งเพียง30 บาทเหมือนกันนะคะโอเคค่ะ จะมายกเป็นเสื้อยืดนะคะโอ้ยเสื้อผ้าฝ้ายนะคะ เสื้อผ้าฝ้ายตัวนี้นะคะ ราคา179วรดาจัดโปรอยู่150 บาทนะคะท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะเป็นผ้าฝ้ายนะคะมี38 40 42 44นะคะมี4เบอร์นะคะยกให้ท่านดูแต่วันนี้จะยกโชว์แค่38นะคะโอ้ย40ตัวนี้นะคะท่านอยากได้นำเบอร์ไหนทักมาได้นะคะโอเค แล้วก็เป็นตัวนี้นะคะอันนี้ก็เหมือนกัน179วรดาจัดโปรหน้าไลฟ์คือ150 บาทนะคะหากท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะทักมาเลยใส่เป็นคู่เป็นเซตก็ได้นะคะ150 บาทคือเสื้อนะคะวรดาจะยกกางเกงขึ้นให้ท่านเลยนะคะ เกงของเขาเป็นแบบนี้ค่ะตัว250นะคะแต่วรดาก็จัดโปรให้ท่านตัวละ200 บาทนะคะเอาคู่กันกับเสื้อก็เซตนี้350นะคะหรือจะแบ่ง ออกเอาแต่เสื้อก็ได้เอาแต่กางเกงก็ได้นะคะพิเศษเลยนะคะ200 บาทจ้ะ200 บาทนะคะเสื้อ150เอาเป็นคู่ก็ได้สวยค่ะ เอาเป็นคู่ก็แบบนี้นะคะเป็นเซตแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะเป็นคู่แบบนี้นะคะโอเคค่ะ อันนี้เสื้อคอวีนะคะ เสื้อคอวีแขน5ส่วนนะคะตัวนี้นะคะเบอร์38 40 42 44เราก็จัดโปรให้ท่านเพียงตัวละ150เหมือนกันนะคะหากท่านใดสนใจทักเลยวันนี้เรามีสินค้ามีกิ่งพร้อมขายพร้อมส่งให้ท่านถึงหน้าบ้านนะคะหากท่านใดสนใจทักทายกันเข้ามาได้ค่ะโอเคนะคะสินค้าเราพิเศษรัวๆเลยค่ะ นี่ค่ะตัวนี้เรามีเป็นคอจีนของผู้หญิงนะคะ44นะคะเราก็ให้ท่าน150 บาทเหมือนกันนะคะ44นะคะ number 4นะคะ150 บาทนะคะพิเศษสุดๆไปเลยท่านใดสนใจทักมาได้นะคะสินค้ามีกิ่งพร้อมส่งให้ท่านนะคะ โอเค อันนี้เป็นเซตของผู้หญิงผ่านไปนะคะแล้วเราก็มาเป็นกางเกงตัวนี้นะคะถ้าท่านต้องการก็ทักได้นะคะ แล้วมาเซ็ตหม้อห้อมนะคะ เซ็ตหม้อห้อมนะคะ อันนี้ราคาเต็ม399เราขายท่านเพียง300 บาทนะคะ300 บาทเสื้อแขนสั้นนะคะอันนี้เป็นกางเกงนะคะราคาเดียวกันหากท่านใดกางเกงทักมานะคะใส่สบายใส่ดีมากนะคะเราก็จัดโปรให้ท่านนะคะพิเศษสุดๆเลยนะคะกางเกงเสื้อลดแล้วตัวละ300 บาทนะคะท่านใดสนใจเซ็ตหม้อห้อมนะคะเซ็ตหม้อห้อมเป็น number 5นะคะเซ็ตหม้อห้อมเป็น number 5นะคะท่านใดสนใจทักมาได้เลยค่ะทักมาเลยนะคะสินค้าของเราโอเคค่ะ อันนี้เซ็ตหม้อห้อมนะคะ แล้วเรามีกางเกงหม้อห้อมนะคะตัวนี้ เกงหม้อห้อมตัวนี้เราก็มาขายง่ายๆให้ท่านนะคะเป็นผ้าฝ้ายนะคะเป็นผ้าฝ้ายมัดย้อมครามนะคะตัวละ200จริงๆตัวนี้299เราให้ท่านตัวละ200 บาทนะคะท่านใดสนใจทักมานะคะอันนี้เขาเรียกว่าเป็นขาจุ่มนะคะนี่ค่ะเป็นขาจุ่มขาจิ้มนะคะแบบนี้ขาจุ่มขาจิ้มนะคะขาจุ่มขาจิ้มนะคะโอเค นี่นะคะอันนี้ก็สไลด์นะคะขาจุ่มขาจิ้มเหมือนกันนะคะก็ให้ท่าน200 บาทจริงๆตัวนี้ต้อง290เราก็ให้ท่าน200 บาทนะคะท่านใดสนใจทักมาเลยสินค้าของเรามีจริงพร้อมขายพร้อมส่งให้ท่านถึงหน้าบ้านเลยนะคะสินค้าเราโอเคทุกอย่างมีจริงพร้อมขายค่ะ แต่เราจะมีตัวนี้นะคะมาจัดโปรให้ท่านเลยนะคะ เป็นขาจิ้มเหมือนกันนะคะแต่ตัวนี้เป็นผ้าป่านนะคะผ้าป่านเบาวิวเลยนะคะผ้าบางนะคะ จริงๆตัวนี้ราคาตัวละ179แต่วรดาจัดโปรให้ท่านนะคะ ตัวละ100 บาทนะคะอันนี้เป็นผ้าป่านนะคะตัวละ100 บาทนะคะท่านใดสนใจนะคะเซลล์นะคะตัวละ100 บาทนะคะ number 6นะคะ number 6มีหลายตัวนะคะอันนี้ให้ท่านเลยนะคะตัวละ100 บาทเท่านั้นเองนะคะสุดๆไปเลยนะคะนี่ค่ะลายนี้ตัวที่1ค่ะ101นะคะ102นะคะ103นะคะ104นะคะโอเคอันนี้แค่ตัวละ100 บาทนะคะเพราะว่าสินค้าตัวนี้เป็นสินค้าเซลล์แต่สินค้าไม่ได้ตกค้างแต่พอดี ทางร้านมีเท่านี้ก็เลยเอามาโละสต็อกนะคะสินค้าใหม่ค่ะแต่เอามาโละสต็อกเท่านั้นเองตัวละ100 บาทนะคะหากท่านสนใจก็ทักมาเลยเพราะเรามีแบ่งปันให้ท่านราคาพิเศษอยู่แล้วนะคะแล้ววรดาจะเอาเสื้ออัดกาวมาต่อนะคะต่อให้ท่านเพราะว่า คุณแม่ท่านเพิ่งเอามาส่งวันเมื่อวานตอนเย็นค่ะโอเค เอาไหนคะ โอเคนะคะ มาต่อนะคะ เสื้อตัวนี้นะคะ เป็นเสื้อไหมประดิษฐ์อย่างดีเลยนะคะนี่ค่ะสวยนะคะ เนื้อผ้าแน่นหนาเลยนะคะ คุณแม่ช่างเพิ่งตัดมาให้อันนี้อก40นะคะ ตัดทรงผ้าคามสวยจริง ๆนะคะ อันนี้เป็นงานตัดนะคะ งานตัดนะคะ ไม่ใช่งานแบบเป็นโหลซื้อมานะคะ อันนี้จริงๆต้องขาย1,200แต่ว่าเรามาจัดโปรให้ท่านเลยนะคะ ตัวนี้800 บาทนะคะ สวยค่ะสีเหลืองงามมากนะคะ ท่านใดสนใจทักที่ขายถูกได้เพราะวรดาเคยซื้อผ้าตัวนี้ไว้แล้วจนลืมเนาะก็เลยเอามาให้ช่างตัดนะคะ อันนี้800 บาทนะคะ ได้แต่ค่าผ้าค่าช่างนะคะ ไม่ได้ตีกำไรนะคะ800 บาทสีเหลืองสวยๆนะคะ อก40นะคะ800 บาทค่ะ พิเศษให้เลยนะคะ แล้วเรามาตัวนี้ด้วยนะคะ อัดกาวนะคะ อัดกาวตัวนี้อก42นะคะ อัดกาวผิวอย่างดีเลยนะคะ เราก็ให้ท่าน 1,100 จากราคา 1,600 นะคะ 1,100 บาทนะคะ ท่านใดสนใจทักเลยนะคะ สินค้ามีจำนวนจำกัดนะคะ สินค้าของเรานะคะ แล้วมาตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะคะ สวยอก42นะคะ อัดกาวอย่างดีเหมือนกันนะคะ เราก็ให้ท่านนะคะ 1,100 บาท อก42มี2ตัวนี้นะคะ จาก 1,600เราให้ท่านตัวละ 1,100 บาทนะคะ เพราะเราอยากขายเงินมาหมุนนะคะ อันนี้พิเศษเลยให้ท่าน 1,100 บาทนะคะ อก42นะคะ มีสีชมพูสีขาวชอบสีไหนทักมานะคะ เรายก number ให้ท่านเป็น number 9นะคะ อก42มี2ตัวนะคะ9อก42มี2ตัวค่ะ โอเค แล้ววันนี้วรดาก็จะมายกตัวนี้นะคะ ให้ท่านเพิ่งตัดมาเหมือนกันนี่คะนี่คุณแม่กี่ทอท่านเพิ่งตัดมาให้นะคะ อันนี้อก44นะคะ ตัวใหญ่งามแต่ก็จัดโปร 1,100 บาทจากราคา 1,600 นะคะ 1,100 บาทสวยมากนะคะ นี่สวยอก44นะคะ ให้ท่าน number 10มี2ตัวอก44ตัดสบายสบายให้ท่านนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายมีแท้แน่นอน แบ่งปันท่านสุดๆเลยนะคะ โอเค หากพ่อแม่พี่น้องอยากได้สินค้าของเรานี่ก็ทักมานะคะ สินค้าของเราตรงปกแน่นอนนะคะ สินค้าใหม่ตลอดและขายถูกด้วยหากท่านใดอยากซื้อไปฝากไปต้อนให้คุณแม่อยู่เมืองนอกหรืออยู่ต่างจังหวัดก็ได้ค่ะวรดาจะส่งให้ หรือท่านอยากซื้อแจ่วบองปลาร้าบองส่งก็ได้วรดาจะส่งให้เลยแค่ท่านส่งที่อยู่ให้ ท่านไม่ต้องตามไปส่งเองนะคะวรดาบริการทุกๆวันอยู่แล้วนะคะ ขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องที่เมตตาขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์นะคะ เมื่อวานนี้ก็ไปสวนรกรกมากๆเลยนะคะรกมากเลยเดี๋ยวจะสั่งเครื่องตัดหญ้านะคะ แบบชาร์จนะคะ แบบชาร์จที่แบบไม่ได้ใช้ไฟเนาะเพราะว่าที่สวนยังไม่มีไฟเนาะจะซื้อไม่ไหวแล้วไปโอ้เก็บปวดทั้งตัวเลยเมื่อคืน <laughs> ไปกับหลานสาวน้อยลงคลิปให้ท่านชมอยู่นะคะ ขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรงทุกคนที่เข้ามาดูมาชม ขอให้ท่านมีความสุข happy กับวรดานะคะ ขอบคุณค่ะ